ทำไมคนเขาถึงดีใจว่า Bitcoin ถึงแสนเหรียญครับผมก็มันเป็นวาระแห่งชาติจริงๆสำหรับวันนี้นะที่ Bitcoin มันถึงแสนเหรียญได้เพราะว่าก่อนอันนี้มันก็ยึกยึกยักยัก นะครับมันยึกยึกยักยักเกือบจะแสนเหรียญแล้วก็ตกลงมาครับก็ทำให้คนคล้ายๆว่าเอ้ยมันคงไม่ถึงกันช่วงนี้อยู่ๆมันก็พรวดขึ้นไปครับจนเป็นแสนเหรียญไปนะครับ ดูครับผมซึ่งทำไมคนถึงดีใจว่า Bitcoin ถึงแสนเหรียญเพราะว่ามันคือเงินดิจิตอลครับ ทุกคนให้ความสำคัญกับเงินดิจิตอลน้อยเกินไปแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะถึงรวมถึงกูรูต่างๆที่ไม่ได้ศึกษาเกี่ยวกับลอการิทึมของ Bitcoin เขาก็คิดว่านี่คือเรียกเมากันอย่างเดียวเลยฮะเพราะว่าการใช้ Bitcoin ส่วนใหญ่แล้วเขาก็เอามาในการเทรดหรือเก็งกำไรล้วนๆส่วนใหญ่อย่างนั้น มันทำให้ พวกของกูรูสมัยเก่าๆนะครับผมยุค baby boomer อะไรต่างๆไม่ค่อยจะเชื่อถือนะครับแต่ถ้าใครที่ได้เข้ามาในยุคของ 90 เป็นต้นไปหลังๆจากนั้นนะผมว่านะส่วนใหญ่ยุค 90 ก็เชื่อเรื่องนี้กันเยอะนะครับเพราะว่าอาจจะเพราะว่าไม่ได้ว่า หัวโบราณสักทีเดียวเพราะยุค 90 เป็นยุคเริ่มต้นของเรื่องของดิจิตอลซะส่วนใหญ่เลยนะ อุปกรณ์ดิจิตอลต่างๆนะครับมายุค 90 ทำให้คนยุค 90 ต่างจาก baby boomer เยอะ <laughs> ทั้งที่อายุก็ไม่ได้ห่างกันเยอะสักเท่าไหร่นะ แต่ baby boomer ก็ถือว่าแก่ใช่ไหมมันมียุคนั่นแหละยุค 90 ก็ส่วนใหญ่ก็อยู่ประมาณ 40-50 ช่วงนี้นะครับ ก็จะทำให้พวกรู้สึกว่าถ้าคุณดูติดตามของช่องของ YouTube ต่างๆนะ คนที่มีความเชื่อถือในเรื่องของพวกของคริปโตเคอเรนซีนี่ก็ทำช่องต่างๆก็ถือเป็นคนที่มีกลุ่มคนอายุเยอะรวมถึงอาจารย์ต่างๆที่ให้ความรู้นะก็ช่วงนี้ทั้งนั้นนะส่วนใหญ่นะเพราะว่าช่วงคาบเกี่ยวของยุคของเทคโนโลยีมันต่างกันเพราะว่าเทคโนโลยีไปเร็วนะเหมือนกับยุครุ่นใหม่ตอนนี้นะครับ เขาก็จะ เป็นยุคมือถือที่ติดตามข่าวสาระต่างๆจากโลกที่เปิดกว้างมากกว่าพวกเรานะครับผมเหมือนเราที่มานั่งดู YouTube ดูอะไรพวกนี้ดู TikTok อะไรพวกนี้นะก็ได้ข่าวสารอีกแบบนึงนะครับไม่เหมือนกับยุคสมัยก่อนที่ได้ข่าวสารแค่ทางในทีวีหรือวิทยุล้วนๆหนังสือพิมพ์ล้วนๆประมาณนั้นนะ ทำให้ ไม่ได้เปิดโลกในเรื่องของ Bitcoin ทำให้มีการที่ว่าสบประมาทกัน ประมาณนั้นนะผมว่านะ ทำให้พอถึง 100,000 เหรียญมันโอ้มันเป็นไปได้หรือเนี่ย น่าจะมีการที่ต้องกลับมาดูกันใหม่ว่าพวกของคริปโตเคอเรนซีมันเป็นยังไงนะครับผม นี่ฮะมันถึง 100,000 เหรียญไปแล้วจากที่เมื่อก่อน ที่เอา ถ้าใครเคยเป็นยุคผมนะเมื่อก่อนน่ะอาจ จะเด็กกว่าผมด้วยซ้ำที่ขุด Bitcoin เพราะว่าเขาให้กดโฆษณาเพื่อจะได้รับ Bitcoin กันไอเราก็โอ้มันน่าจะโดนแฮ็กน่าจะโดนนี้แต่คนที่กดส่วนใหญ่จะเป็นเด็กเพราะไม่มีความรู้เรื่องไวรัส <laughs> เราก็โดนไวรัสหรือเปล่าว่าจะไปกดนะ ถ้ากดตอนนั้นแล้วก็ไม่จำ seed phrase ตัวเองได้นี่รวยไปหมดนะครับ ยกเว้นว่าส่วนใหญ่ก็เด็กไปกดแล้วก็ซื้อพิซซ่า เอาไปซื้อเกมซื้อของซื้อนู่นซื้อนี่จริงๆ เพื่อจะบอกว่านี่ฮะพ่อผมทำได้ตังค์ได้จริงๆ เห็นไหมเนี่ย ก็เหมือนกับผมช่วงนั้นนะที่ได้พวกของเครื่องขุดมานะเราขุดเพื่อจะบอกว่าเออนี่เห็นไหมเนี่ยผมได้ค่าขุดวันละ700 บาท 1,000 บาท 2,000 บาทช่วงนั้นนะครับโอ้ถือว่าเยอะมากนะทำให้การ์ดจอมันแพงขึ้นไปนะผมเราขุดเหรียญอื่นเพื่อจะไปแลกเป็น Bitcoin กันส่วนใหญ่ใช่ไหมตอนนั้นนะครับ แต่ใครผมถ้าถามว่าเราเชื่อไหมว่า Bitcoin มันจะถึงอะไรเชื่อจริงๆแต่ด้วยความที่เราก็ไม่ได้ เราคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวเราด้วยความที่ Bitcoin มันขึ้นทีละ 1% 2% 3% เราไปเล่นอย่างอื่นดีกว่า เราไปทำอย่างอื่นดีกว่าเราไปเหรียญนี้ไปขุดเหรียญนี้ดีกว่าเหรียญนี้ได้ เหรียญนี้แล้วก็เทรดกันได้ 10-20% เห็นไหมมันเร็วกว่าทำให้เราไม่ได้มาเก็บ Bitcoin <laughs> ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นยกเว้นกูรูที่เขามีเงินถุงเงินถังจริงๆนะเขาก็จะซื้อเก็บไว้นะครับเป็นทรัพย์สิน ที่โตขึ้นเรื่อยๆได้นะครับผมก็ถ้านับถึงปีก่อน2ปีก่อน Bitcoin มันเคยตกมาถึงจากที่ว่ามันเกือบจะ หลายหมื่นเหรียญนะครับถ้านับกันตรงนี้นี่ดูตรงนี้ นี่ฮะมัน time high กันช่วงนี้ใช่ไหมแล้วก็มันก็คิดว่าเนี่ยน่าจะช่วงนี้ก็ high เดิม นะครับก็ไม่คิดว่ามันจะ คือเขาก็มันรูมันย่อมันย่อขนาดไหนก็ขึ้นไปเลยครับ ก็ช่วงนี้ก็ Bitcoin อยู่ประมาณ 60,000 เหรียญนะ เห็นไหม ซึ่ง ถ้าผมเคย เทรดซื้อกัน Bitcoin อยู่มาช่วงนั้น Bitcoin ประมาณ 70,000 บาท ลองตั้งดูสิ นี่ถ้า 70,000 บาท Bitcoin อยู่เลขไหน เอ้ยตรงนี้ด้วยซ้ำนะครับ นี่ช่วง18ใช่ดูช่วง18นี่นะครับ 70,000 เนี่ยช่วงนี้ผมเข้ามาเล่น เข้ามาเกี่ยวกับขุดเครื่องขุดนะในปี17 18ราวๆนั้นนะครับดูเริ่มดูปีนะมันพอดูในมือถือดูยาก ก็มันก็พอขุดปุ๊บก็ตกลงไปนะครับแล้วก็ขึ้นมานะครับแล้วก็ตกแล้วก็ขึ้นมานี่ก็คล้ายๆว่าเขาก็บอกว่าไม่มีจริงหรอก Bitcoin ที่จะถึงขนาดนี้แต่นี่ครับพอมันตกมาช่วงของ ปี123นะตกลงมานะครับเหลือประมาณ 600,000 นะช่วงนั้นนะครับก็ขึ้นไปทะยานขึ้นไปนี่ฮะโอ้โหแล้ว นะ ก็ถือว่าให้พวกเราได้ศึกษากันนะครับเพื่อติดตามกันไปนะครับผมว่าเราจะทำยังไงกับ กระแสโลกที่เปลี่ยนไปแบบนี้นะ Bitcoin ถึง 100,000 เหรียญแล้วจ้า ฝากติดตามด้วยนะครับผมเป็นเพื่อนกันถ้าคุยเรื่อง Bitcoin ก็มาคุยกันในช่องอะไรก็ได้นะไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ